รี่ไหมคะคิดถึงเขาขายทุเรียนอยู่มั้งพี่แพรรี่ขายทุเรียนดีไหมครับวันนี้ทุกคน หมดแล้วดีมาก หรือว่าฟอร์ดไม่อยู่ทุกคน พ่อฟอร์ดไม่อยู่หรือเปล่า <laughs> ขายดี ฮะจริงไหมอะใช่ไหม เป็นเพราะฟอร์ดไม่อยู่หรือเปล่า ใช่ไหม
ไม่ใช่
หรือว่ายังไง หมดตั้งแต่4 ทุ่ม ขายดี สงสัยไม่ต้องไปช่วยแล้วมั้ง
ไปสิครับ
คิดถึงแพรรี่ไหมคะคิดถึงเขาขายทุเรียนอยู่มั้งพี่แพรรี่ขายทุเรียนดีไหมครับวันนี้ทุกคน หมดแล้วดีมาก หรือว่าฟอร์ดไม่อยู่ทุกคนเป็นเพราะฟอร์ดไม่อยู่หรือเปล่า <laughs> ขายดี ฮะจริงไหมอะใช่ไหมเป็นเพราะฟอร์ดไม่อยู่หรือเปล่า ใช่ไหม หรือว่ายังไง หมดตั้งแต่4 ทุ่ม ขายดี สงสัยไม่ต้องไปช่วยแล้วมั้ง คิดถึงแพรรี่ให้ใส่ บ่มีสินสอดมัดใจบ่มีชุดแต่งงาน บ่มีฮอดแหวนสิไปสวมก้อย ยิ้มหวานมากเลยลูก พรุ่งนี้ผมจะไป ภูอานม้าใช่ไหม
เออผาอานม้า
ผาอานม้าเหรอ ใช่ไหมครับ ผมว่าจะไปผาอานม้าครับ
เออมันคล้ายแบบ ผาแบบ
feel แบบภูกระดึงอ่ะ
วิว เออ
ใช่ไหมทุกคนใช่ไหมครับผาอานม้าฟอร์ดมีช่องต่อกี่ช่องตอนนี้มีอยู่3โอ้ย4ครับตอนนี้มีอยู่4ตอนนี้มี TikTok อยู่4นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายช่องแรกก็คือฟอร์ดปกรณ์999ช่องนั้นจะลงคลิปได้อย่างเดียวครับแต่ว่าจะไลฟ์สดไม่ได้ช่องที่2คือฟอร์ดซอย2นี่แหละครับช่องที่3คือปกรณ์56อันที่4อ่ะผมจำชื่อไม่ได้เสื้อสีเหลือง ไปตามหาดูครับผมลืมเหมือนกันผมอ่ะจะทำไว้เพราะว่าเวลาแบบไลฟ์สดไม่ได้ผมก็จะมาทั้ง3ช่องเลย
ภูอานม้า
ภูอานม้าเห็นปะล่ะ ภูอานม้า น้องฟอร์มาเที่ยวเหนือหรือครับใช่ครับผมมาพรุ่งนี้ผมก็กลับแล้วครับ แต่ว่าทุกคนอันนี้ผมพูดจริงๆนะคนเหนือน่ารักมากฟอร์ซอ
เออจะชอบภาษาเหนือมาก
คนเหนือเขาแบบ
อู้เหนือ
เขาแบบดีมากเลยนะเขานิสัยดีมากเลยนะ
ขอบคุณมากค่ะ
คือแบบฟอร์ดไป คือแบบไป จองตั๋วรถอะไรเงี้ยเขาก็แบบมาแบบ แนะนำดีมากคือผมจองผิดใช่ไหมเขาก็แบบมาเอ้ยตรงนี้ตรงนี้นะอะไรเงี้ย
อื
โอ้โหดีมาก
ม เสียดายไม่ได้ไปหา
บอกมาแอลเจียงไฮ้กะครับอ่านเจียงไฮ้อ่ะผมจิไปแอลอ่านปลายปีครับ
อืม มาแต่งงาน
แล้วก็ น่านคือผมพูดไว้กับพี่แพรรี่แล้วว่าผมจิไปอัน น้ำกันไปน่านเป็นบอครับ ก็เลย มาแอล พะเยาแทน ไปแพมเพื่ออะไรคะน้อง นารีรัตน์ครับผมโรงเรียนนารีรัตน์ อยู่จังหวัดอะไรคะตอนนี้ผมอยู่พะเยาครับ
อยู่อำเภอปงครับ
อำเภอป่งครับ มาแอวพะเยา ขอบคุณเจ้าที่ชื่นชมคนเหนืออีหลีครับคนเหนือตะฮักขนาด อันไป ผมไปเดิน ผมไปเดินอยู่ที่กาด
<laughs>
กาดกองเก่า
กองเก่าคือ ทุกคนน่ารักมากจริงๆผมไม่เคยแบบ มีไม่เคยแบบมีเป็นแบบเนี้ยไม่เคยแบบมีคนต้อนรับดีขนาดนี้ อีหลีครับ อ่าน มา ลำปูนเอ้ยไม่บ่แมน มาอ่านพะเยา
พะเยา
ก็แบบคนเหนือคือเขาแบบ
ค่ะ
เอ็นดูเฮาอีหลีแหมแบบ
อืม เสียดายไม่ได้ไปหา
ไม่ร้อง
ฝนตกเยอะแล้วก็อยู่บนดอย
ไม่ร้อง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  ใช่คือขนาดผมไปเช่ารถหรือว่าไปซื้อตั๋วอะไรเงี้ยคือเขาแนะนำดีมาก
อื
จริงๆดีมากจริงๆขนาดขึ้นมาข้างบนอ่ะเขายังแบบอู้ดีกับเฮาแหม
ม เออเสียดายไม่ได้ไปหา
ดีครับ อีสานผสมเหนือ
อืม
อู้เหนือตลกมาก <laughs> ออกอีสานด้วยครับแต่น่ารักครับ ขอบคุณเจ้าที่ชื่นชมคนเหนืออีหลีครับตาฮักขนาดครับ สำเนียงเหนือพอได้นะ ผมต้องอู้ให้ ผมต้องอู้ให้
ให้ได้
เก่งกว่านี้ครับ
จะได้ไปแต่งงาน
ต้องอู้ช้าๆแต่ว่าคนแปะเขาอู้เร็ว คนแปะเขาอู้เร็วแต่ถ้าคนเจียงไฮ้เขาอู้ คนเจียงไฮ้เขาจะอู้ช้า
เสียดายไม่ได้ไปหา
มาแอวกวานปะเยาด้วยตัวเนอเจ้า ผมน่าจะจิไปบ่ทันครับเว้ย
นั่นแน่
น่าจะไปไม่ทันครับ
บะตันเจ้าบะตันครับ
กลับบุรีรัมย์แล้วไม่ครับยังไม่กลับครับตอนนี้ผมอยู่พะเยา พะเยาครับ แม่นครับ อันเยอันเยอันเยยขเมละ อันเยยขเม อันเยย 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 อุ้ยขอบคุณครับพี่นิว เด็กเด็กเด็ก กลับหาพี่เบอร์ดี้วันไหนคะ อุ้ยทุกคนอันนี้ผมจะเล่า ใช่ ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกฮักได้เป็นคนฮักเป็นได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วอวสานกอดหัวใจแหลกลาน ปิดตำนานฮักเขาข้างเดียว อยู่ซื่อๆก็ดันซื่อบื้อเอาใจไปหาหม้องเจ็บ ขอขึ้นค่าแรงใช่เนี่ยผมที่แบบไม่กลับไปก็เพราะ ผมต้องบอกเขาด้วยว่า ผมจะทำเรื่องขึ้นค่าแรงแล้วอะไรอย่างนี้ผมว่า300อ่ะผมอยู่ไม่ได้เพราะว่า วันหนึ่งอ่ะค่าข้าวอ่ะทุกคนลองคิดดูนะข้าวทุกวันเนี้ยมันมื้อหนึ่งผมก็กินหมดไปแล้ว100ค่าข้าวอะไรเงี้ย แม่อารมณ์บางทีแม่อารมณ์ก็ทำให้ทานบ้างแต่จริงๆแม่อารมณ์ใจดีครับแม่อารมณ์ก็ทำให้ทานทุกวัน แม่อารมณ์ก็ทำให้ทานทุกวันอร่อยด้วยครับแม่อารมณ์ก็ไม่ได้ คิดอะไรเพิ่มผมก็ได้ ต้องฟ้องสคบเหรอครับฟอร์ใช้แปรงฟันครับขาวมากพี่ว่าจะไปทำวีเนียร์อยู่ครับอันอยากให้มันขาวแบบ คือแบบอันนี้ผมใส่ฟิลเตอร์นะครับ ถ้าแบบว่าได้ใส่มันก็สีแบบว่าขาวซ้ำนี่ครับ ใช่ อุ้ยเจ๊ปอ <laughs> เจ๊ปอ เข้ามาทำไมเนี่ยขายทุเรียนเสร็จแล้วเหรอ ฮะเจ๊ปอขายทุเรียนเสร็จแล้วเหรอ อยู่ซื่อๆก็ดันซื่อบื้อเอาใจไปหาหม้องเจ็บ นั่นแหละครับผมก็จะไปบุรีรัมย์ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง ผมก็จะโทรไปขอเลื่อนว่าแบบว่าแบบ ถ้าเลื่อนไปถ้าสมมติตามสัญญานะตามสัญญาที่ คุณนายแพรรี่เขาบอกไว้อันนี้ต้องเรียกคุณนายนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนชนชั้นสูง เราต้องเรียกว่าคุณนายแพรรี่ ใช่ครับที่นั่นเขาจะเรียกคุณนายแพรรี่หมดเลย แบบทีมงานอะไรเขาจะเรียกคุณนายแพรรี่หมด เราก็จะต้องบอกคุณนายเขาก่อนว่า นี่นะครับ ทางบ้านผมอ่ะ ต้อง ให้เพิ่มค่าแรงเพราะว่าที่บ้านอ่ะมันไม่พอ <laughs> นั่นแหละครับ ล่าสุดก็คุณนายแพรรี่เขาก็ส่งหมากมาให้ยายอันนี้เรื่องจริงนะ <coughs> ส่งหมากมาให้ยายเยอะมากไปดูที่ Creator Film ได้เลยชื่อชิสนุพงษ์การรำ เป็นน้องฟอร์ดเป็นน้องฟอร์ดเป็นลูกพี่ลูกน้องฟอร์ดเขาก็จะลงคลิปยายอะไรอย่างเงี้ยตลอดในแอปฟ้า คุณนายแพรรี่เขาก็ใจดีครับใจดีกับลูกน้องมากคือเขาก็ แบบครอบครัวเราอย่างเงี้ยเห็นคุณยายชอบกินหมากทานหมากงี้ เขาก็ส่งหมากไปลังหนึ่งเลย สุดยอด ใช่ ทุกคนแล้วเชื่อไหมว่าที่ผมโพสต์ไปเรื่องไอ้นั่นอะ ไอ้ค่าแรงขั้นต่ำ300อะทุกคนเชื่อไหมว่าแม่อันนี้คือจริงๆนะแม่ก็คือแบบบอกว่าฟอร์ดเชื่อไหมว่าแม่ก็เคยทำแบบนี้มาก่อนนะอะไรเงี้ย ทุกคนมันแบบ มันรู้สึกว่าโอ้โหแต่ก่อนมันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเนาะว่ากว่าที่พ่อแม่เราจะหาเงินมาให้เราได้อะ มันอันนี้มากเลยนะมันแบบ แล้วผมมาโพสต์มาผมมาทำแบบนี้เนาะแล้วแม่ก็รู้สึกว่าเออแต่ก่อนแม่ทำมาอย่างนี้จริงๆนะได้แบบนี้จริงๆเลย เนี่ยแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าเออจริงๆแบบผมทำแบบนี้มัน ก็ไม่ใช่เรื่องเล่นนะแบบบางคนเขาก็ได้แบบนี้จริงๆนะลองคิดดูนะว่าแบบกว่าเขาจะมาได้ขนาดเนี้ยลองคิดดูนะมัน ถ้าบางคนอาจจะมองตลกนะแต่จริงๆมันคือแบบ ใช่ไหมล่ะพ่อแม่เราแต่ก่อนนะทำงานก่อสร้างเพื่อแบบเลี้ยงเรามา แบบส่งเราเรียนอย่างเงี้ยทุกคนลองคิดดู อันนี้เรื่องจริงครับอันนี้เรื่องจริงอันนี้พูดจริงๆแม่ก็โทรมานะครับบอกว่าเนี่ยแต่ก่อนแม่ก็เป็นอย่างนี้แหละ เอามือวางสิคะเอามือถือวางสิคะ เออตาแดงจริงว่ะ ตาแดงจริงว่ะบี
ยังก็แดงเพราะทั้งวันอะ
ทั้งวัน <coughs> อะไรนะครับ